ขอเสียง FC แสนดีหน่อยเร็ว
ก็สวัสดีนะครับผมชาวเกม Minecraft ที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TAO-STARK GAMER ครับผมซึ่งสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิว add-on Minecraft กันอีกแล้วนะครับผม ก็สำหรับ add-on นี้นะครับผมเป็นทางด้านของยานอวกาศนั่นเองนะครับก็โอ้โหจัดว่าเด็ดเลยนะครับผมก็สำหรับยานอวกาศนี้นะครับเขาได้ทำการแทนที่เจ้าไฟนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีไข่ที่วิเศษออกมา1ฟองเป็นสีฟ้านี่แล้วก็จะมีกุญแจอีก1ดอกนะครับโอเคนี่เราทำการเสกมาเลยนะครับนี่ครับหน้าตายานอวกาศครับผมนะฮะแบบนี้เลยนะครับนะก็จะมีภาษาอังกฤษอยู่ด้วยนะครับ A1C อะไรนี่เนี่ยนะครับซึ่งแปลว่าอะไรบลูนะครับบลูเลยนะครับโอ้โหภายในยานนี่ก็สวยนะครับนะโอ้โห นี่ตาไฟก็สีเหลืองจำแจ้งนะฮะ <laughs> ปีกนะครับก็จะเป็นสีแดงโอ้ เฟี้ยวนะครับก็จะมีเสาอากาศด้วยนะครับนี่ก็ขี่เข้าไปเลยขี่เข้าขี่ดิเอาเฮ้ยเดี๋ยวนี่ครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปนะครับเดี๋ยวหาก่อน <laughs> มันจะมีภาษาอังกฤษขึ้นอยู่ไหนวะเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> นี่เห็นไหมภาษาอังกฤษขึ้นอยู่ข้างล่างแล้วก็กดเลยชูแวบนะ ดูภายในยานครับผมมันก็จะมีเสียงไฟใช่ไหมเนี่ยดูฟัง เป็นไงนะครับอันนี้ภายในยานนะครับผมในยานอวกาศนะครับนี่ครับ แบบนี้เลยนะครับนี่ครับแบบนี้เลยนะครับวิธีลอยครับผมนี่ครับปาไข่ไป ปาตรงไหนเนี่ยให้โดนเนี่ยให้มันแดงๆเนี้ยแล้วมันก็จะลอยเห็นไหม นี่ครับมันจะดังปึ๊กปิ้งปิ้ง <laughs> นี่ครับผมมันก็จะลอยแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับผมปรับเป็นมุมมองที่2นะครับนะก็ นี่ครับมันจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับนี่ ค่อยๆขึ้นนะครับ นะครับปาให้มัน เนี่ยให้มันโดนอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็จะลอยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนะ ถ้าคุณอยากจะเดินเครื่องเร่งเครื่องครับ <laughs> เนี่ยก็โอเค ถือกุญแจเลยวืดไปแล้วครับผมนี่ครับ นี่ครับไปแล้วครับผม นี่คือไปแล้วนะ นะครับมันก็จะไปแบบช้าๆเรื่อยๆนะครับ โอ้ ก็ไม่รู้ว่าจะชอบกันหรือเปล่านะครับนะชอบกันหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม คือมันเจ๋งครับนะมันเท่ดีนะครับผมก็จะมารีวิวนะครับนี่ แบบนี้เลยนะครับนี่ครับมันก็ค่อยๆไปนะครับเห็นค่อยๆไปอย่างนี้แรงนะครับผมไม่ใช่ไม่ค่อยอย่างนี้นะมันแรงนะนะครับเห็นแบบนี้เบาๆนะครับ <laughs> คือมันแรงมากครับผม โอ้ยไปแล้วเว้ย พออยู่ตรงพื้นดินนะครับ มันก็จะแบบว่าเร็วนะครับ แบบนี้เลย บนอากาศก็แบบนี้แหละนะครับ แต่ว่ามันมองแบบช้าๆไงบนอากาศมันมองไม่เห็นพื้นดิน มันก็เลยแบบทำให้เรามองช้านะครับ มันก็ความเร็วนะครับ พอได้ครับผมนะฮะคือก็ถือว่าเร็วนะครับนะ คือจะอยากขึ้นเราก็นี่ครับปาไข่ไปให้โดนแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปเลยครับนี่ครับ ค่อยๆลอยไปครับผม ก็สำหรับ add-on นี้ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็สามารถโหลดเอาไปเล่นกันได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับนะถ้าใครลงไม่เป็นจริงๆนะครับ ให้ไปดูคลิปอ่ะผมเคยสอนไว้ใต้คลิปนะครับ แต่ว่ามันนานมาก แต่ว่าเราก็สามารถทำความเข้าใจได้ มันลงเหมือนกันหมดเลยนะครับผมก็ไปดูได้นะนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ ขอให้ทุกคนสนุกไปกับเกม Minecraft นะจ๊ะ โอ้โห add-on นี้แม่ง มันแบบไม่มีเสียงอะไรเลยวะ <laughs> ยานมันน่าจะมีเสียงแบบ อันนี้ไม่ใช่แหละ
Bring back the summer.